ชอบใครแล้วครับคู่นี้ครับ มาลาเตสตาหรือว่าปตทครับอ้าวได้โคจรมาเจออีกรอบนึงครับคู่นี้ครับเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรหลายหลายอย่างหนึ่งคนก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งคนก็อยากจะหมายแก้มือล้างตาครับคู่นี้เคยชกกันในไทยไฟท์ปีหกหกนะครับวันนั้นเนี่ยปตทชนะมาส่วน อาเลซิโอมาลาเตสตาเขาก็มองว่าวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะชนะมากกว่าปตทก็อยากจะเจอกับ อาเลซิโอมาลาเตสตาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยนะครับว่าชัยชนะของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องมือแล้วก็ใสสะอาดครับ ส่วนมาลาเตสตาก็ อยากจะแก้มือล้างตาให้ได้เพราะคราวที่แล้วเขาก็มองว่าอย่างที่เรียนไปครับ เขาว่าเขาน่าชนะไฟต์นี้ลดเวทลงมาครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับต้องการจะควานหาชัยชนะครั้งแรกในรายการวันให้ได้สำหรับปตทครับในแก๊งสุกี้หม้อรวม อ่ะเดี๋ยวดูครับ ก็เปิดโผมาหลายๆคู่ก็ว้าวนะครับ คู่นี้ก็เช่นกันจะชกกันในรายการใหญ่ครับวันลุมพินีหนึ่งสองหกวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยาครับ รีแมตช์ล้างตากันอีกครั้งเอาให้หายคาใจครับ อเลซิโอแพ้มาแต่วันนั้นเขามองว่าเขาน่าชนะปตทชนะมาแต่มีกระแสคอมเมนต์ก็บอกว่าเอ้ย ไม่น่าจะถึงชนะปตทก็อยากพิสูจน์ ตัวเองว่ามันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ จากสังเวียนของไทยไฟท์ย้ายมารีแมตช์กันในสังเวียนของรายการวันครับ ชอบใครแล้วครับคู่นี้ครับ มาลาเตสตาหรือว่าปตทครับ